ที เอ Group นะครับทั้งหมดก็มีเกือบ สี่สิบ บริษัทแล้วนะครับประมาณ สามสิบเก้า แล้วก็ ปีนี้ก็น่าจะเป็นปีที่ ห้าสิบ ห้าสิบห้า แล้วนะครับ แน่นอนคนก็รู้จัก ที เอ ในแง่ของสีนะครับเราเป็นเบอร์หนึ่งนะครับของ market share สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับในประเทศไทย นะครับแล้วเราก็ขยายโรงงานไปที่อาเซียนนะครับเกือบหมดทุกประเทศนะครับ ทีนี้ เนื่องจากประมาณ สาม ปีที่แล้วประมาณปี สองพันสิบเจ็ด นะครับทาง ที เอ Paint ที่พวกเราทราบกันดีคือเข้าตลาดหลักทรัพย์นะครับ พอเข้าตลาดหลักทรัพย์เสร็จเนี่ย บริษัทอีกกลุ่มหนึ่งนะครับรวมถึงธุรกิจ dealer ผู้จำหน่ายรถยนต์ spin off ออกมานะครับเพื่อความคล่องตัวในการบริหารจัดการนะครับรวมถึงอีกกลุ่มหนึ่งที่เป็นสีเหมือนกันแต่เราเรียกว่าสีอุตสาหกรรม นะครับ คือ ที เอ ก็คือเข้า retail นะครับอย่างที่พวกเรารู้ว่ามีร้านขายสีนะครับ ที เอ มี dealer สี่พัน กว่า dealer นะครับส่วนสีอุตสาหกรรมเนี่ย เราจะเป็นธุรกิจค่อนข้างเป็น บี ทู บี business to business นะครับคือต้องมองภาพอีกนิดนึงว่าทุกอย่างคือสีหมดนะครับเราเห็น รถยนต์นี่ก็คือสี นะครับแต่คำว่าสีรถยนต์เนี่ยมันคือ protection นะครับมันคือการกันสนิม นะครับเป็น corrosive นะครับ สีตาม สนามสนามบินสุวรรณภูมิเห็นโครงเหล็กข้างบน ก็คือสี นะครับ เรือก็มีสีนะครับหรือแม้แต่ใต้ท้องเรือเองก็เป็นสีถ้าเราไม่ทามันกลับกันอันนี้ไม่ใช่ corrosion แล้วเพรียงจะเกาะพอเพรียงจะเกาะเสร็จเนี่ย speed ของเรือเนี่ยมันจะกินน้ำมัน นะครับพวกนี้คือสีหมดแต่สีพวกนี้ต้องใส่โน้ตฮาวพวกนี้จะมี joint venture หมดนะครับ รวมถึงสีเฟอร์นิเจอร์ที่เราเห็นตามบ้านก็เป็นสี แต่ว่าเราแยกกันคือ ที เอ เนี่ยขายเข้า retail แต่ถ้าเป็นของเราที่ผมเรียนว่าเราจอยกับญี่ปุ่นนะครับเราก็ขายเข้าโรงงานเฟอร์นิเจอร์ นะครับซึ่งในแต่ละโรงงานมันมีเครื่องจักร speed ของเครื่องจักรไม่เหมือนกันความต้องการของแต่ละโรงงานไม่เหมือนกันการแห้งตัว speed ของเครื่องจักรการแข็งของของของสินค้าไม่เหมือนกันเลยเพราะฉะนั้นสีอุตสาหกรรมทั้งหมดเนี่ย มันโน้ตฮาวจะเป็น lead เรา joint venture กันหมดนะครับไม่ว่าเป็นที่ผมเรียนเรามีสีชุบรถยนต์จอยกับชินโตเพน นะครับเราขายเข้ากลุ่มโตโยต้าฮีโน่ อีซูซุ นะครับ เอ็ม จี ซูบารุนะครับรวมถึงปิกอัพชัสซีทั้งหมดเป็นของเรา ร้อยเปอร์เซ็นต์ ในประเทศไทยพอดีเราขายเข้ากลุ่มสมิธด้วยนะครับ นะครับกลุ่มสมิธก็มี supply ไปที่ Ford ใช่ไหมครับ Mazda อย่างเงี้ยนะครับ ก็สีทาเรือก็คือ ที วี เอ ชูกุ นะครับก็เป็นจอยกับชูกุซึ่งเป็นเครือเครือมิตซูบิชิ นะครับก็รวมถึงเป็นสี Heavy Duty นะครับที่ผมเรียนว่าพวกสนามบินสุวรรณภูมิ โครงเหล็กนะครับรถไฟฟ้าตาม station รถไฟฟ้านะครับสะพานแขวนโรงกลั่นน้ำมันพวกนี้ฮะเป็นสีที่มันต้องทน สิบห้า ไป ยี่สิบ ปีขึ้น นะครับ อาศัยโน้ตฮาวเฟอร์นิเจอร์ก็จอยกับยูเนียนเพน นะครับอันนี้คือกลุ่มสี แล้วก็ รวมถึงสีอุตสาหกรรมอีกบริษัทหนึ่ง ที่มันเริ่มมาเกี่ยวข้องกับรถยนต์ละ นะครับคือเอ่อเรียกว่า ที วี เอ ที วี เอ Performance Coating นะครับเรา เอ่อ มี เอ่อเป็นกระดาษทราย นะครับกระดาษทราย มีกว่า สามสิบ ปีแล้วนะครับเราเป็นโรงงานกระดาษทรายในประเทศไทย นะครับ แล้วก็ กระดาษทรายเนี่ย เป็นโรงงานเดียวในประเทศไทยดีกว่านะครับกระดาษทรายแบ่งเป็นเฟอร์นิเจอร์กับรถยนต์ นะครับเฟอร์นิเจอร์คือกระดาษทรายแห้งรถยนต์คือกระดาษทรายน้ำนะชุบน้ำขัดในอดีตแต่ปัจจุบันเทคโนโลยี develop มาถึงเป็นแห้งละขัดแห้งไม่มีฝุ่นละเป็นคล้ายๆ disc นะครับ disc กลมแล้วก็มีเครื่องขัดนะครับ ด้วยด้วยตรงนี้นะครับกระดาษทรายรวมถึงที่ผมเรียนว่าเรามีทีวีชินโตเพิ่ง anniversary สามปีสามสิบปีที่ผ่านมานะครับเราขายสีชุบ อี ดี นะครับเข้าโรงประกอบ เรามี after market คือกระดาษทรายสามสิบกว่าปีละ เรามี อีกบริษัทหนึ่งเป็นชิ้นส่วนรถยนต์คือ Safety Belt Airbag นะครับ Steering Wheel ตอนนี้บริษัทนี้ชื่อ เจ ที เอ Joyson ที โอ เอ นะครับ ทำให้เราเห็นภาพ ธุรกิจรถยนต์ในเมืองไทยที่มันเติบโตมาตลอด นะครับโดยเราก็มีส่วนเกี่ยวข้องใน โอ อี เอ็ม ใน After Market จนเราเห็นเห็นมุมอีกมุมหนึ่งคือเฮ้ยทำไมเราไม่ไปอยู่แนวหน้า ไปเป็นผู้จำหน่ายรถยนต์ เนี่ยครับ story มาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับฉะนั้นการที่ ที วี เอ Paint เข้าตลาดกลุ่มธุรกิจ ทั้งหมดเนี่ยประมาณ สิบแปด บริษัทนะครับใน สามสิบเก้า นะครับเราดึงออกมาแล้วก็ตั้งชื่อว่า ที วี เอ Venture Holding นะครับโดยผมเป็น President นะครับแล้วเราก็แบ่งกลุ่มธุรกิจเป็น สี่ กลุ่มธุรกิจนะครับ เป็น สีอุตสาหกรรมนะครับแล้วก็ชิ้นส่วนยานยนต์อย่างที่ผมเรียนนะครับมีธุรกิจตัวแทนจำหน่ายรถยนต์นะครับเรามีแบรนด์ Suzuki เอ็ม จี Mercedes-Benz นะครับเรามีกลุ่มธุรกิจ Property Development นะครับที่เป็น Donkey Mall ทองหล่อนะครับเรามีกลุ่มธุรกิจ Chemical นะครับก็เป็น Sherwood Chemical นะครับเราจะรู้จักกันดีในพวก ทีโพน้ำยาล้างจานรวมถึง Insecticide ฆ่าปลวก Chain Drive อะไรเงี้ยครับครับ ครับก็ spin off มาประมาณสามปีแล้วครับ นะครับก็ ซูซูกิเราสิบปีที่ผ่านมาเราเรามียอดจำหน่ายไป สองหมื่น คัน นะครับ สองหมื่น คันมีสามโชว์รูม นะครับชลบุรีศรีราชาพัทยา นะครับ หลังจากนั้น ในใน ประมาณห้าปีย้อนหลัง นะครับเรา เข้าไปสู่แบรนด์ของ เอ็ม จี นะครับเราเห็นว่าทาง เอ็ม จี เรา เราได้ไปเยี่ยมนะครับไปดูที่ที่ที่บริษัทแม่นะครับเห็นโน้ตฮาวเห็นเทคโนโลยีนะครับเราก้าวมาทำ เอ็ม จี นะครับการก้าวมาทำแบรนด์เนี่ย มันโอเค main หลักคือบริษัทแม่เราต้องมีความเชื่อมั่นว่าบริษัทแม่มีโน้ตฮาว มีเทคโนโลยีนะครับรวมถึงบริษัทแม่ตั้งใจทำตลาดจริงจังในเมืองไทยพร้อมจะดูแลลูกค้า นะครับเราเข้ามาทำจนปัจจุบันเนี่ยห้าปีเรามีสิบสาขายอดจำหน่าย เอ็ม จี หมื่นคัน นะครับรวมถึง Market Share เราเนี่ยใน เอ็ม จี ประมาณ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็จาก step Suzuki เอ็ม จี เอ็ม จี ตอนนี้ เอส ยู วี ใช่ไหมขายดีมากนะครับ รวมถึงมาถึงล่าสุดก็เป็น รถกระบะปิกอัพนะครับ ก็ตอบโจทย์นะครับ เอ็ม จี เรามีสิบสาขาคือกรุงเทพสามนะครับเพชรเกษมหกสิบห้านะครับรามคำแหงบางนา ภาค ตะวันออกก็คือชลบุรีอมตะศรีราชาพัทยา ภาคเหนือนะครับเชียงใหม่สามโชว์รูมนะครับเสร็จแล้วเราเห็นอะไรอีกเราเห็นโอกาสอีกนะครับการที่จะให้ portfolio ของธุรกิจยานยนต์ของเราเนี่ย เป็นเป็นแข็งแกร่งขึ้นมาใน ที โอ เอ Group เนี่ย มันต้องมันต้องครบทุก segment นะครับเราก็ก้าวเข้ามาเป็นเป็นเป็น dealer ผู้จำหน่ายรถยนต์ของ Mercedes-Benz ประเทศไทย ครับ โดยล่าสุดครับเราก็เปิดโชว์รูมชื่อ Primus Auto House นะครับในปลายปีที่ผ่านมาครับ ความที่เราเป็นโรงงานอุตสาหกรรมมาก่อนนะครับ เรา ในแง่ของ Mercedes-Benz นะครับเราทำครบวงจร นะครับ ที่นี่ เรามีทั้ง จี เอส General Service มีทั้ง Body and Paint นะครับ ผมเรียนไม่ใช่เฉพาะที่นี่ดีกว่าครับในกลุ่มของเราทั้งหมดเนี่ย เอ็ม จี Suzuki Benz ไอ ที เอ Best Auto Sale Primus เรามี Body and Paint อยู่ในโชว์รูม นะครับที่นี่เรามีครบวงจรถามว่าทำไมทำได้เพราะว่าเราเป็นเเราเราเปิดใหม่ เราลงทุนใหม่เพราะฉะนั้นเราเตรียมสถานที่ให้พร้อม นะครับเราเรามองไปข้างหน้าเสมอ นะครับเพราะฉะนั้นเราเตรียมพื้นที่ไว้เลย นะครับอย่างที่เนี่ย เราแบ่งเป็นสองตึกที่ Primus ตึกหน้าคือพื้นที่เรามีทั้งหมดสี่ไร่ตึกหน้าคือตึกโชว์รูมแล้วก็สต็อกรถนะครับเราสต็อกรถอยู่ใน ภายในเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อยู่ข้างนอกนะครับ นะครับเพราะรถเนี่ยวางข้างนอกโดนแดดเนี่ยมันมันยางเยิมเสื่อมหมดนะครับ เรารักรถก็เอาเอามาอยู่ข้างในตึกนะครับ ตึกหลังมีห้าชั้นนะครับมีทั้ง General Service เตรียมไว้สี่สิบห้องซ่อมนะครับ มี Body and Paint นะครับมีเคลือบแก้วครบหมด นะครับใน แบรนด์ Best Auto Sale ที่ทำ เอ็ม จี เรามี Body and Paint ที่กรุงเทพคือเพชรเกษมหกสิบห้า เรามีที่ พัทยาเรามีที่เชียงใหม่ของ Suzuki เรามีที่ที่ชลบุรีแล้วเรามองว่าปีนี้เราจะขยาย Body and Paint ของ เอ็ม จี ที่บางนานะครับโดยทั้งหมดเนี่ยหัวใจสำคัญคือความพึงพอใจลูกค้าครับ ผมก็เรียนว่าตั้งแต่เข้ามาเลยนะครับคือเนื่องจากตอนที่เรา มีโครงการทำ Primus นะครับ คือคือจะสังเกตที่เราเราทำธุรกิจมาเนี่ยนะครับ เเรามองถึง การทำธุรกิจที่ที่มี strategy นะครับ มีคุณภาพมี differentiate นะครับมีการนำเสนออะไรใหม่ๆให้กับลูกค้านะครับ ตรงของ Primus เนี่ยเราได้มีโอกาส คุยกับ Benz Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ได้ได้รับคัดเลือกนะครับตอนที่ทำดีไซน์ conceptual design คุยกันเนี่ย ได้รับคัดเลือกไปไปแข่ง ที่ overseas แล้วก็โชว์รูมเราได้ award เป็นหนึ่งในสิบห้าของโลกนะครับเขาจะเรียกว่า Choice of Overseas เพราะฉะนั้นหลังจากที่เราได้ award เนี่ยการปรับแบบทั้งหมดน่ะจะมาจากบริษัทแม่เดมเลอร์เยอรมนีก็จะมี partner เข้ามาจอยกับเราหลายท่าน บริษัทแรกคือ GAF ที่เบอร์ลินนะครับเป็น top ของ Architect เลย จะสังเกตว่าดีไซน์ของเราเนี่ย มันมันมีความ differentiate ถ้าดู Facade ข้างนอกนะครับคอนเซปต์ Topography and Sky สีดำความหมายคือพื้นดิน สีขาวคือท้องฟ้า ข้างในโชว์รูมส่วนที่แสดงรถจะเป็นสีดำ พื้นดิน ข้างบนเพดานเป็นไฟ แต่ไฟเนี่ยมันไม่ simplicity ถูกไหมฮะ มันเป็นดวงดาวของ Mercedes-Benz ที่ส่องประกายให้รถยนต์ นะครับ คนที่สองบริษัทที่สองที่มาจอยคือบริษัท Fetch ที่อังกฤษ Fetch เนี่ยเขามีความชำนาญทางด้านกระบวนการทำแบรนด์สื่อถึงกับลูกค้า นะครับ การที่คุณจะเปลี่ยนกระบวนการในโชว์รูมใหม่ มันยากมากในการทำในโชว์รูม existing เดิม เพราะคุณไม่สามารถปรับ architecture ได้ แต่ทำไมเราต้องมีบริษัทพวกนี้มาจอย รวมถึง Daimler เยอรมนีก็มี consultant เป็น Daimler consultant มาจอยกับเรา ทั้งหมดนี้มาจอยกัน แล้วก็สร้างคอนเซปต์ใหม่ ที่เรียกว่ามา สองพันยี่สิบ นะครับ โดยคอนเซปต์เนี้ยเราจะเน้น customer centric ตั้งแต่ที่ลูกค้าได้ก้าวมาในโชว์รูมเรานะครับ เอาผมสมมุติให้เห็นภาพเลยลูกค้า service ก่อน ถ้าเป็น existing showroom เขาจะต้องไปนั่งรอนะครับ หลังจากให้กุญแจ car checker นะครับเขาไปต้องไปนั่งรอ ก็ตามเรียกตามคิว ตามโต๊ะนะครับ นั่งที่โต๊ะ ของเราไม่ใช่ นะครับ เอารถเข้ามาปุ๊บ กุญแจเรามี car checker มารับ รถวิ่งเข้าไปที่ Active Reception Bay ยกขึ้นไปดูนะครับ เราก็ดูมีมีปัญหาอะไรถ่ายรูปซบปุ๊บส่งเข้ามาที่ เรามี Database ส่งเข้ามาที่ที่ที่ iPad นะครับ เอส เอ เราก็เดินมาคุยกับลูกค้า ความแตกต่างคือลูกค้าไม่จำเป็นต้องนั่งที่โต๊ะรอคิว ลูกค้าสามารถใช้ Facility ของโชว์รูม นะครับ มาชั้น สอง เรามีดินอดูลูก้าต้อนรับกินกาแฟนั่งสบายๆ เรามีห้องพักผ่อนนะครับ มีเก้าอี้นอนนั่งนวด มีละมีห้องอาหารนะครับ หรือแม้แต่game room เอส เอ ของเราอ่ะจะมาหาท่าน มาหาลูกค้าเลยครับ อันนี้คือเรียกว่าลูกค้าเป็นศูนย์กลาง นะครับ นะครับ แล้วก็ รวมถึงนะครับ เราใช้สื่อดิจิทัลในโชว์รูมนะครับ ไอ ที and Media ประกอบกันทั้งหมดเลยนะครับ จะเห็นว่าในโชว์รูมเราเนี่ย มีมีค่อนข้างมีจอทีวีนะครับ นะครับ ถามว่าเอ๊ะมันทำไมต้องมีเยอะขนาดนี้นะครับ เราลูกค้านะครับเข้ามาปุ๊บเนี่ย ด้วยคอนเซปต์ของเราเนี่ย เราจะมีน้องที่เรียกว่า Star Assistant นะครับเข้ามาดูแลลูกค้าก่อนครับ ลูกค้าอาจจะ อยากมาดูรถยังไม่ตัดสินใจนะครับ ต้องเรียนว่ารถของ Mercedes-Benz เนี่ย มันมีความหลากหลายโมเดลมากนะครับ แล้ว policy ที่เราให้ก็คือว่าเราอยากให้ลูกค้าเนี่ยได้รับสิ่งที่ดีที่สุดที่ลูกค้าต้องการ นะครับฉะนั้น ลูกค้าเข้ามายังไม่แน่ใจนะครับ เราก็จะพาไปดูรถ แล้วก็ สมมติว่ามันเป็น เอส ยู วี นะครับในใน ดิจิทัลเนี่ยก็จะแสดงถึง หนังของ เอส ยู วี นะครับเพราะฉะนั้น mood mood and tone มาละ ลูกค้า comfortable ละหลังจากนั้นถ้าสนใจ ทางเราก็จะมี product expert นะครับมาคุยนะครับก็สามารถเอา iPad เราเนี่ย นะครับสไลด์ข้อมูลแล้วก็ mirrorless กับ ที วี ให้ลูกค้าดูสเปคของรถ นะครับคุยกันนะครับถ้าสนใจจริงๆ เราก็จะมีน้องเซลล์มาต้อนรับแล้วก็พาไป test drive ซึ่งอันนี้เป็นหัวใจสำคัญของการซื้อรถยนต์เลยนะครับต้องการลูกค้าให้ได้สิ่งที่ดีที่สุดนะครับกลับกันถ้ามันไม่ใช่ เอส ยู วี mood tone มันก็จะเปลี่ยนไป ก็จะเป็นอาจจะเป็น E-Class นะครับเป็นหนังในเมืองนะครับแสงเสียง sound ก็เปลี่ยนไป นะครับ นะครับแล้วก็ เราก็จะให้ข้อมูลลูกค้าผ่าน iPad อีกนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เป็นดิจิทัลโชว์รูม นะครับแล้วก็ให้ ให้ บรรยากาศความรู้สึกเป็น Luxury นะครับแล้วก็เรา provide ที่นี่คือเราให้ retail experience กับลูกค้าแต่ละท่านไม่เหมือนกัน ครับผม